ดูจากสีแล้วก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับเพื่อนๆครับ
ดูดิครับ อื้อหือ อย่างกรอบ อ้ำ อ่ะโอเค สวัสดีครับ ยังไม่มี location ใหม่นะ ก็เพิ่งจะซื้ออุปกรณ์มาทำ แต่ยังไม่ได้ทำ ไม่มีเวลาเลย แต่ว่าตอนนี้เราออกไปนอกบ้านไม่ได้ไง เราก็เลยสั่งของมาทำเอง มันก็คือไก่ทอด kfc นะไง เราจะมาดูว่าผมจะทำไก่ทอด kfc ยังไงให้ออกมาเหมือนไก่ที่เขาขายกันที่ร้าน kfc มันจะเป็นสูตรยังไง ไปดูกันนะ ไปเพื่อน อันนี้ก็คือไก่ที่ผมหมักไว้เลยนะครับ ก็คือผมก็ใส่ไอ้พวกเครื่องปรุงที่เขาควรจะใส่ ความจริงมันมีหลายอย่างนะ สโมก สมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย herb อ่ะ ก็เบื้องต้นก็คือเอาที่เราหาได้ก็คือมันจะมีผงปาปริก้า ผงพริกป่นละเอียด แล้วก็พริกไทยอันเนี้ยที่ง่ายที่สุดที่เราจะหาได้นะครับ แล้วก็เราก็หมักเอาไว้สองชั่วโมงประมาณนั้นครับ นี่ก็ประมาณสองชั่วโมงแล้วที่ผมหมักเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแป้ง แป้งทอดกรอบ อันนี้คือถุงนี้ก็คือห้าร้อยกรัมนะครับ วันนี้เราจะใช้หม้อทอดกันนะครับ เพราะว่า kfc ที่ร้านเขาทอดนะครับ เขาไม่ได้ใช้กระทะนะครับ เขาใช้หม้อครับ มันจะทำให้เราใส่น้ำมันได้ลึกขึ้น มันเป็น อ่า deep fry ครับ เป็นการทอดที่มันจะลงไปในน้ำมันลึกๆ ก็อุณหภูมิที่จำได้นะ คือผมยังไม่ได้บอกนะว่าผมเคย อ่า ทำงานพิเศษอย่างหนึ่งหลายปีแล้ว จำไม่ได้ว่ากี่ปี เป็น อ่า กุ๊ก เขาเรียกว่ากุ๊กในร้าน kfc ครับผม ก็ผมจะมีพอจะจำวิธีได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมารื้อฟื้นดีกว่าว่ามันจะทำยังไง น้ำมันก็ต้องใช้เป็นน้ำมันพืชปกติเลยนะครับ ใส่มันลึกๆ แล้วก็ทอดไก่ลงไป ประมาณ สิบห้านาทีก็ได้ไก่ก็สุกทั่วนะ โอเคไปดูวิธีกันอื่นก่อนดีกว่า ไปเลย ตอนนี้ผมก็เทแป้ง ห้าร้อย กรัมลงไปหนึ่งถุงนะครับ ก็ใส่ไว้ใน เขาเรียกว่าอะไร เป็นแพน เป็นกระทะนี้แล้วอุปกรณ์ชิ้นสำคัญต่อไปนะครับเพื่อนๆ มันก็คือน้ำเปล่านะครับ ที่ควรจะเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิเย็นนะครับ ตั้งน้ำมันไว้รอ ให้ร้อนในปานกลาง จะร้อนมาก เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน ไปครับ เมื่อได้แป้งแล้ว ก็เอาไก่ของคุณลงมา ลงแป้ง เดี๋ยวนะ ลืมครับ เดี๋ยวเราจะใส่พริกไทยในแป้ง เพื่อความเผ็ด หยิบชิ้นไก่ ใส่ลงไป ใส่ลงไป โอ้โห เละ แล้วก็นี่เลยครับ คนใส่เข้าไป แหวกเข้าไป ตามชิ้นไก่ซอก จะจามแล้วเนี่ย พริกทงพริกไทย น้ำมันยังไม่ร้อนนะครับ คนแม่งไปเรื่อยๆความจริงมันต้องมีตัวเขย่าแป้ง ร่อนแป้งนะครับ แต่ว่าคือผมก็มีนะครับ สังเกตว่าครั้งแรกมันยังแป้งยังติดไม่เยอะนะครับ บางคนสูตรบางคนไว้เอา อะไรวะ ไข่ขาว ผสม ชุบก่อน แต่ผมไม่มีสูตรแบบนั้นนะครับผม ผมไม่ทำนะครับ มันไม่ใช่ Kentucky Fried Chicken นะครับผม ไม่ใช่ kfc ครับ จุ่มน้ำครับผม มาครับ สะเด็ดน้ำแล้วก็ลงเลยครับ นี่การคลุกครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะลงทอดนะครับ เอาให้เต็มที่ครับเพื่อนๆ เขย่าให้แป้งสะเด็ดได้แล้วครับ เห็นไหม เกล็ดก็พอได้นะ เดี๋ยวเราจะลงทอดแล้วนะครับอย่าล้นนะจ๊ะ อย่าล้น ตอนนี้เราก็ได้ทอดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ประมาณ เอ่อ เจ็ดนาที ก็ทั้งหมดที่เคยทอดมา อันนี้ไม่ได้ใช้ไฟแรงมากนะครับ เป็นไฟที่มาจากแก๊สตัวสอง
ก็พยายามกลับพยายามคนอย่าให้ไก่มันติดกันนะครับ ก็สังเกต พวกเกล็ดนี่ก็ เกิดจากการ กระเทาะ
A few moments later.
ดูจากสีแล้วก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับเพื่อนๆครับ
อ่าเพื่อนๆมาแล้วครับ ผมก็ทอดเสร็จแล้วครับ อ่าหยิบไก่มาครับ มันมันขาวนิดนึงนะ ไม่ใช่ไก่มันขาวนะ คือ ไอ้กล้องมันขาว เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยไปตั้งไอ้นี่ใหม่ ว่ามันถ่ายกล้องหน้า โอ้โหเกล็ดนักก้อน คือ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคขาวขาวลดลงนะจ๊ะ เริ่มแดงแล้วนะ แต่หน้าเราเริ่มดำแล้วครับ เพราะว่าแสงไม่มีนะครับ ในเต็นท์นะครับ มาครับ อ่า น้ำจิ้มเราเป็นน้ำจิ้ม เราไม่ได้มี อะไรวะ ซอสมะเขือเทศนะ ลืม นี่เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะ เทแม่งไปก่อน อ๋อ สะโพก สะโพกเน้นๆ อ่า อื้อหือ กรอบจริง อืม กรอบจริงว่ะ จิ้มจิ้มเลย หนังมันนะครับ หนังมัน เดี๋ยวจิ้มจิ้ม อ้าม อืม เห็นควันไหมเนี่ย ไม่เห็นนะ แต่เอาจริงๆคือ ควันมันขึ้นฟุ้งเนี่ย เออไก่พวกนี้เรากินพวก เอ่อสักพักเนี่ย มันจะเลี่ยนนะ เรากินเยอะไม่ได้ ต้องแบ่งเพื่อนกิน แต่ถ้ากินคนเดียวก็ลำบากหน่อย กรอบกรอบ อย่างที่เล่าอะครับ ผม อ่า รู้สูตรวิธีการทอดมาจากต้นตำรับเลย ดังนั้น ของจริง ก็บอก นี่โคตรร้อนเนี่ย โอเค เรายังเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับ โอ้ยกรอบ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  กราบโอ้โหควันควันฉุยเลย จิ้มน้ำจิ้ม อ้าว อร่อยจริง อร่อยแน่นอน ตัวจริงมาทำเอง ดูสิครับ อย่างกรอบ อ้าว เกล็ดมังกรจ้ะ มันมีควันนะครับเพื่อนๆดูดีๆแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะเห็นปะในกล้องนะ คือมันยังร้อนอยู่เลยครับเพื่อนๆนี่คือหนังไก่ของมัน โคตรกรอบ ไปลองทำกันได้ครับ วิธีที่ผมบอก คือมันเป็นวิธีที่มาจากสูตร ต้นตำรับ kfc ประเทศไทยเลยครับผม เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ ใครๆที่ชอบใจคลิปนี้และอยากทำตามผมนี่อะไรติดปากเนี่ย ไปลองทำกันได้นะครับผม เป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดไม่ได้เลียนแบบใครมาเลยเพราะเราเรียนรู้มาจากต้นตำรับอะครับ นี่ในเต็นท์นะยังมืดอยู่ครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมันเป็นมื้อดึกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากินต่อไปครับฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยบ๊ายบาย